สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง เราได้ไปร้านขายดอกไม้ แล้วก็ไปเห็นต้นบอนนี่ล่ะพี่น้องบ่รู้ว่าบอนชื่อว่าอิหยัง แต่ว่าในกระถางเขาก็เขียนมาว่า เขาก็มีป้ายเนาะพี่น้องเนาะ อะโลคาเซีย ก็เป็นชื่อนี้ แต่ว่ายายติ๋วอยากรู้จักชื่อไทยว่ามันเป็นอิหยังชื่อว่าหยัง คันผู้ใดอยู่ในกลุ่มบอนนั่นน่ะเข้ามาเบิ่งยายติ๋วเขียนมาบอกเราแหน่เด้อพี่น้องว่าชื่อว่าอิหยัง นี่ล่ะพี่น้อง ซื้อแล้วก็บ่ได้ซื้อราคาเต็มเราไปเห็นเขาเอาออกมาลดราคาเหี่ยวแล้ว แล้วก็เลยซื้อมา มาฮอดบ้านแล้วก็หดน้ำมันก็ซื่นขึ้นโลดพี่น้อง ใบเหลี่ยมยุบๆอยู่ งามพร้อม ยายติ๋วก็บ่รู้จักชื่อก็เลยเอามาถามพี่น้องเราเบิ่ง ว่าผู้ใดรู้จักชื่อให้เขียนมาบอกยายติ๋วนำแหน่ บ่แม่นใบลายเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ข้างหลังเขาจะประมาณสีนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าลำต้นเขาสีเขียวเด้พี่น้อง บ่แม่นอัน บอนลายอันนี้สีซื่อๆ กะราคาบ่แพงเขาเอามาลดราคา6 ออยโรยายติ๋วซื้อมา ราคาเต็มกะ15.99กะคัน15.99กะ500-600พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มัน37หรือ38เงินนะ10 ออยโรก็380และอีก5 ออยโรแม่พี่น้องก็บวกเข้าไปกะ ราคาก็500-600นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ต้นหนึ่งนี่ ประมาณนี้นี่เห็นบ่ลำต้นเขาก็สีนี่พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องผู้ใดรู้จักชื่อเขียนมาบอกยายติ๋วนำแหน่ ผู้ใดที่เลี้ยงบอน ยายติ๋วยังสิมีอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งอยู่ว่าต้นบอนอันนี้นี่สิชื่อว่าอิหยังอีกยายติ๋วจะไปซื้อมาอีกพี่น้อง คันมันบ่หมดก่อนเดะนี่ยายติ๋วสิไปซื้อ เดี๋ยวเอามาถามพี่น้องเฮาอีกคือเก่า งามอีหลีเด้พี่น้องเอามาแล้วมาใส่น้ำมันซื่นเนาะพี่น้องเนาะมันซื่นแล้วใบแล้วงามที่แรกใบมันตกเด้เพราะว่า เขาจะเอาทิ่มแล้ว ยายติ๋วก็เลยเอาซื้อมาเอามาใส่น้ำพอจะใส่น้ำแล้วซื่นหมอกกอกพี่น้องงามเห็นบ่ ใบเขานี่งามอีหลีเขียว เขียวเหลี่ยมเขียวแบบว่าจะเขียวกับว่ามันเขียวนี่เด้พี่น้องนี่ล่ะตามที่ในรูปที่ยายติ๋วถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ยายติ๋วก็มาตั้งไว้เพิ่นก็เหลียวเบิ่งนี่แฮ่งงามแฮ่งเหลียวเบิ่งแฮ่งงามแหมพี่น้อง คันแม่นทูนบ้านเฮายายติ๋วก็ยังสิได้ปาดกินกับตำบักหุ่งมาแกงอันนี้มันยายติ๋วก็บ่รู้จักคันแม่นทูนยายติ๋วรู้จักอยู่เด้พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องใบงามงามเป็นรูปหัวใจบ่นี่พี่น้องประมาณนี้ งามอีหลีแฮ่งเบิ่งแฮ่งงามพี่น้อง นี่ทางนี้ใบเพิ่น งาม ไม้ชนิดนี้นะพี่น้องต้นไม้ชนิดนี้เขาจะบ่มีมาหลายคันเขามาอยู่ในร้านขายดอกไม้เขาสิมามีอันละสองกระถางเขามามันสิมีหลายๆพันธุ์รวมกันเข้ามาไผไปทันก็ได้ไผไปบ่ทันก็บ่ได้เด้อพี่น้องมันบ่มีคืออยู่เมืองไทยบ่แม่นซุ่มอยู่เมืองไทยพี่น้องอันนี้เขาจะมีมาประมาณนี้พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ